บางคนที่เข้ามาแล้ว ได้เข้ามาเรียนมาสัมผัสแล้วก็อาจารย์ทุกคนก็จะพยายามถามว่า
ครับ
เออไหวไหมโอเคไหมสำหรับจำได้ไหมวันแรกที่เธอสัญญากับครูว่ายังไงพอมาถึงปีหนึ่งปีสองเทอมสองเออรู้สึก
bye bye มี
ไม่บ๊ายบาย
จุดเด่นของคณะพยาบาลที่นี่นะคะ เราก็คงผลิตบัณฑิตเนาะสอดคล้องไปกับนโยบายของมหาวิทยาลัยที่เน้นในเรื่องของ เอ่อ นวัตกรรม
เจอน้องนี่เป็นไงเหรอ ซันเลยเหรอจริงเหรอทำไมอ่ะเจาะน้องเนี่ยเหรอ
สั่น
อันนี้ทำอะไรอุ้มเฉยๆไม่มีอะไรครับ EZ Tour and Talk อี พี นี้ครับพี่แอนอยู่ที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับวันนี้แอนจะพาน้องๆมาทัวร์ทั้งคณะเลยครับจะมีอะไรให้เล่นบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิริยลักษณ์สิริสุภลักษณ์ รองคณบดีฝ่ายบริหาร คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
ครับปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ครับที่เปิดมาครับคณะพยาบาล
ปีที่เจ็ดค่ะ
เจ็ดแล้วแสดงว่ามีบัณฑิตไปแล้ว
ค่ะ มีบัณฑิตไปแล้ว
สองสามสี่รุ่นแล้วอืม
สี่รุ่นที่ ที่รับปริญญาไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมมีงานทำแล้ว
มีงานทำ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับเพราะเป็นวิชาชีพเนาะที่ขาดแคลนด้วย
ใช่ค่ะค่ะ สำหรับคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ
ครับ
เราก็ผลิตพยาบาลเนาะ เพื่อ ส่วนใหญ่ก็จะเรียนในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ ก็จะเรียน สี่ ปีนะคะ
อืม
ก็จะมีวิชาที่เรียนเนาะในชั้นปีหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเรียนเกี่ยวกับพวก การศึกษาทั่วไป
ครับ
นะคะ พอเริ่มชั้นปีที่สองเนี่ยก็จะเริ่ม เริ่มเข้าเข้าสู่วิชาชีพนิดนึง
อือฮึอือฮึ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาวิชาก็จะเป็นพวก กายวิภาคศาสตร์
อืม
พยาธิวิทยา เภสัชศาสตร์
ครับ
นะคะ แล้วก็สรีรวิทยา แล้วก็มีวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางการพยาบาล
อืม
พอเข้าชั้นปีที่สามเนี่ยนะคะ ไปปลายปีที่สอง เนาะ เริ่มปีที่สองก็จะมีวิชาปฏิบัติการพยาบาลบ้าง ซึ่งก็จะเป็นปฏิบัติการพยาบาลพื้นฐาน
ครับ
นะคะ ก็ ก็คือเด็กก็จะเรียนเบื้องต้นโดยการฝึก
อืม
ในห้องแลบ
ครับ
นะคะ
อย่างห้องนี้เป็นต้น
ก็ อันนี้ก็เป็นห้อง
ใช่ไหม
ห้องสำหรับเรียนฝึกปฏิบัติ
นะครับ ครับอันนี้คนจริงนะครับเนี่ยใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้เป็นหุ่น
<laughs> หุ่นหุ่นนะครับอ่า
นะคะ เป็นหุ่น แล้วก็พอเขาเรียนจากห้องแลบก็จะไปลงฝึกปฏิบัติงานจริงในหอผู้ป่วย
ครับ ปีสามเลยใช่ไหมครับ
ปี ปีสองเทอม
ปีสอง
เทอมที่สอง
อ๋อไปแล้วนะปีสองเทอมสองอ
นะคะเริ่มเริ่มไปฝึกื
มครับผม
ในหอผู้ป่วยจริงๆเนาะก็
ครับ ครับ
ก็ได้สัมผัสนะคะ เอ่อ
อืม
แล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติงานจริงๆนี่ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ว่า
ครับ
ลักษณะของวิชาที่กำหนด
อ่า
พอขึ้นปีที่สามเนี่ยจะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของการพยาบาลซะเป็นส่วนใหญ่
ครับ อืม
นะคะ โดยหลักๆก็จะมีการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
อืม
การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น
เด็ก อืม
การพยาบาลอนามัยชุมชน
ครับ
การพยาบาลจิตเวช
อ๋อ
นะคะ แล้วก็การพยาบาลมารดาทารกและผดุงครรภ์
อ๋อเรียกว่าเฉพาะทางเลยใช่ไหมครับอืม
เพราะฉะนั้นก็จะมี ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละวิชาเนี่ยก็จะมีเรียนทั้งภาคภาคทฤษฎี
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเรียนภาคทฤษฎีก่อน แล้วก็ไปเรียนภาคปฏิบัติ
อืม ปฏิบัติ
เพราะฉะนั้นภาคปฏิบัติเขาก็จะลงไปฝึก
อืม
ตามสาขาวิชาที่กำหนด
อืม
นะคะ
ครับ
พอชั้นปีที่สี่เนี่ยเราก็ส่วนใหญ่พอชั้นปีที่สี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาการพยาบาลเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็จะเน้นเรื่องของการรักษาโรคเบื้องต้นการจัดการทางการพยาบาล
อืม ครับ
นะคะ แล้วก็ในในแต่ละชั้นปีเนี่ยเราก็จะมีการประเมินสมรรถนะรายชั้นปีว่าในแต่ละชั้นปีนั้นเนี่ยเขาจะก้าวเข้าสู่ชั้นปีที่สอง
อืม
ปีที่สาม ปีที่สี่เนี่ยเขาต้องมีสมรรถนะในเรื่องของอะไรบ้าง
อืม ครับ
ส่วนใหญ่ปีสี่เนี่ยที่เราเห็นชัดๆ เราก็จะเห็นว่าเด็กก็จะมีภาวะผู้นำมากขึ้น
อืม
ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะของของการเรียนแล้วก็การฝึกภาคปฏิบัติ
ครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีนะครับผมชื่ออ่าผู้ช่วยศาสตราจารย์ยศรวินจอมบุญนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะพยาบาลของมทรธัญบุรีที่นี่นะครับ
โอเคครับ วันนี้มาถึงนี่ห้องคือเขาเรียกว่าห้องอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นห้องเรียนสำหรับนักศึกษาพยาบาลเป็นห้องปฏิบัติการเป็นการซ้อมก่อนที่จะไปปฏิบัติงานกับคนไข้จริงๆครับ
อ๋อเราเรามาเรามาเริ่มเลยกันเลยดีกว่าครับเหมือนพาทัวร์กันเนาะอ่ะอย่างนี้ก็เป็นหุ่นให้ดูกายวิภาคใช่ไหมฮะ
ไม่จริงนิดนึง ครับผม ใช่ครับเป็นดูรูปร่างหน้าตาของหุ่นของคนเทียบกันว่าลักษณะของคนปกติกับคนเจ็บป่วยเนี่ยเป็นยังไงบ้างอันนี้เราก็จะ
อ่าฮะ อืม อืม เอ้าเหรอฮะ
ดูจากหุ่นก่อนถ้านักศึกษาแม่นจากหุ่นแล้วแล้วก็ไปจับกับตัวของคนไข้จริงได้เลย
อ๋อ ครับอย่างนี้คือคนเจ็บคนป่วยหรือคนปกติ
อันนี้ก็ อันนี้ก็คือคนปกติครับใช่ครับ
ปกติ อ่า นะครับ
ก็จะมีรูปร่างทรวงอกแบบนี้แต่ถ้าผิดปกติมันก็จะมีทรวงอกที่มันแปลกไปจากนี้อย่างนี้นะครับเป็นการเรียนรู้ก่อนเพราะว่า
อ่า อ๋อ อ๋อ
จะได้นักศึกษาจะได้เข้าใจว่าอ๋ออกของคนปกติกับรูปร่างคนปกติกับเวลาไปเจอคนไข้จริงเนี่ยมันไม่เหมือนกับ
อ่า ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันมันจะได้เข้าใจว่าอ๋ออันนี้คือคนไข้มีภาวะโรคนะอะไรเงี้ยครับ
อืม โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นของจริงอันนี้เนาะ
อันนี้จะเป็นของจริงเหมือนที่อยู่ในโรงพยาบาลเลยใช่เข็มจริงทำจริงเวลาที่เราอยู่ใน
อ่าเข็มจริง ครับผม นะฮะ <laughs>
อยู่ในห้องแลบจริงๆก็ไปทำจริงเหมือนกันใช่เจาะได้จริงอันนี้เข็มจริงๆนะครับ
เจาะได้จริงนะอันนี้นะ ครับ นะฮะ เริ่มซนแล้วเอานี่ไง
อ่าใช่มียา
เป็นหุ่นให้ดู
ใช่ตามอันนี้เป็นอันนี้เป็นกระดูกสันหลังเนาะอันนี้เป็นจุดต่างๆเป็นเส้นประสาท
กระดูกสันหลัง นะฮะ ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นหุ่นจำลองเนาะมินิมินิมินิมอล
อ่าฮะ อื ครับ
ว่าเส้นต่างๆมันอยู่ตรงไหนบ้างมันจะดูลักษณะเหมือนคนนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นรถอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ใช้ในการเรียนรู้เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการทำแผลการฉีดยาบ้าง
ครับผม อืม
หรือเรื่องของการ ให้สารน้ำกับคนไข้จริงๆ อันนี้ก็จะมี
ครับ
ให้ดูก่อนนะครับเป็นรถจริงๆที่ใช้ในโรงพยาบาลแบบนี้เลย
อืม อันนี้ของจริงเนาะเหมือนเลยใช่จำได้อยู่
ใช่ ไม่เป็น
<laughs> จะมีทั้งจริงแล้วก็ไม่จริงแล้วอ่า
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหุ่นละนะครับเป็นหุ่นที่เราเอามาใช้ในการเรียนกับนักศึกษานะครับเพื่อว่าเวลาเจอกับคนไข้จริงๆแล้วจะได้ไม่ตื่นเต้นมากนะครับก็คือหุ่นนี้สามารถ
ครับผม อือฮึ อืม
เรียนรู้ได้ทุกอย่างนะครับ
อืม
มันจะเป็นอวัยวะต่างๆในร่างกายของคนเนาะใช่ครับอันนี้
ครับ อ๋อครบเลยใช่ไหมฮะอันนี้เปิดได้ไหมครับอ่าพี่ก็ไม่โป๊เนาะ
ได้ครับ แต่ว่า
เออ <laughs> อ๋อ
มันอาจจะโป๊นิดนึงอ่า
โป๊นิดนึงอ่า
ไม่ว่าจะเป็นช่องท้องหรือว่าหัวใจนะครับตรงนี้
อ่า ก็คือจำลองเหมือนจริงเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับตรงนี้เนาะจำลองเหมือนจริง อันนี้ก็จะเป็นจุด
จุด
มาที่เป็นตำแหน่งของหัวใจนะครับ อันนี้เวลาที่เราฟังหัวใจคนไข้เราก็สามารถที่จะจำตำตำแหน่งได้
อืม
แล้วก็สามารถที่จะให้นักศึกษาวัดตำแหน่งให้มันแม่นยำก่อนจะไปลงกับผิวหนังจริงๆกับคนไข้ใช่บางทีมันก็ต้อง
อืม จริงๆนะครับ
ทดสอบก่อนเพื่อความแม่นยำใช่ครับ
ทดสอบ ใช่ <laughs>
ตรงนี้มันจะมีจริงๆแล้วมันต่อขึ้นขึ้นกับจอคอมนะครับถ้าเราวัดตำแหน่งถูกเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นนะครับ อันนี้
อ๋อคือคือลิงก์กับกับระบบคอมพิวเตอร์ได้เลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ ใช่คอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันเป็น มันเป็น SimMan นะครับ มันเป็นซิมที่ใช้เทคโนโลยีเอามาช่วยในการเรื่องของการตรวจ
อืม ครับ
ร่างกายของคนไข้ทั้งหมดเลย ตั้งแต่หัวจรดเท้า สามารถดูได้ว่ามันเปรียบเทียบของจริงแล้วมันถูกตำแหน่งไหม
อืม
ซึ่งตรงนี้มันสามารถต่อกับจอได้นะครับอันนี้
โอเคก็เป็นเทคโนโลยีเนาะครับที่ช่วยในการสอน
ใช่ครับเป็นเทคโนโลยีช่วยการสอนครับ
อ่านะครับเยี่ยมเลย
ด้านนอกนี่ก็
<laughs> ก็เรียกว่า
จะ จำลองใช่ไหมครับจำลองเหมือนสถานการณ์จริงเหมือนที่อยู่ในวอร์ดนะครับ
จำลองเลยนะฮะ ครับ
เพราะว่าอย่างนี้เลยในวอร์ดก็จะมีการเรียง
อืม อืม
นอนเรียงกันอย่างนี้เลยกับคนไข้เนาะจริงๆ
อ่าอย่างนี้ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
อ่าก็ได้
ดูตัวอย่างเนาะอันนี้จะเป็น
จะเห็นเลยนะครับ
คนไข้ที่เราใช้ในการฝึกซ้อมเนาะเวลาที่นักศึกษาเข้ามาในห้องแลบ
ครับ อืม
เราเรียกว่าห้องแลบและห้องปฏิบัติการนี้ก็
ครับ
เอามาใช้ในการศึกษาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะ
อืม
ใช้ในเรื่องของ ดูรูปร่างของคนไข้เนาะข้างในก็จะมีสามารถ
ครับ เหมือนกัน อืม
ถอดได้เหมือนกันเนาะ
ครับ
ตรงนี้เป็นแผลบ้างเป็น
อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไรครับอย่างนี้
หน้าอกบ้างนะครับอันนี้จะเป็นแผล colostomy เป็นแผลที่เปิดตรงหน้าท้อง
อ๋อ อ่าเนี่ย
อ่าอันนี้ก็จะสมมุติ
แทนไม่รู้นะถ้าเกิดไม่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 นี่ก็ไม่รู้เนี่ย
อันนี้จะสมมติว่าเป็นแผลหน้าท้องอย่างเงี้ยเราก็จะเรียนรู้ข้างในนี้ก็จะมีนะครับ
แผ่นหน้าท้อง อ๋อ
มันก็จะสามารถเปิดได้เห็นไหมครับ
อ๋อไปได้ด้วยอืม
อ่าแต่ว่ามันมันไม่ได้อ่า
เครื่องในนะครับ
เอ่อมันเครื่องในอันนี้กระเพาะ
ดู <laughs> ครับผม
อันนี้
อ่าฮะ
อ่า ลำไส้นะครับ
แต่ละหุ่นนี่ก็คือเหมือนกันไหมฮะทุกตัวไหมฮะ
แต่ละหุ่นนี่ลักษณะ
หรือว่าจะเอ่อหรือลักษณะที่การใช้งานจะต่างกันไหมครับหรือว่าเหมือนกันหมด
ใช่ครับ อ่าเหมือนกัน
เหมือนกันหมดอืม
ใช่ครับ
ครับผม
เหมือนกันแต่ว่าบางตัวเนี่ยมันจะสามารถทำอะไรได้มากกว่าอย่างเช่นเรื่องของการ
ครับ
ให้เลือดหรือให้สารน้ำอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะมันจะมีบางตัวที่ให้ได้บางตัวที่ให้ไม่ได้เพราะว่า
ครับ
หุ่นแต่ละตัวมันจะมีราคาไม่เท่ากัน
โอเคครับ โอเค
มันก็เลยจะทำให้เรา
ตามสเปคอ่า
อ่าเวลาเวลาซ้อมกับเด็กเราจะต้องดูนิดนึงว่าเราจะซ้อมอ่าเราจะให้นักศึกษาทำอะไรบ้าง
อืม ครับ
นะ
แต่ก็มีแบบมีทั้งเพศชายเพศหญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมีมีมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง
อ่า ผู้หญิงอ่า
หุ่นที่เราเอามาใช้ในการฝึกนะครับ
ครับก็คืออ่าตรงนี้คือน้องๆจะได้เรียนตั้งแต่ปี
ตั้งแต่ปีสองปีสองเทอมเทอมหนึ่ง
ปีสอง ต้นไปอ๋อเทอมหนึ่ง
เทอมหนึ่งเทอมสองนี้ก็จะเริ่มมาเรียนวิชาพื้นฐานการพยาบาลอย่างเงี้ยครับที่ใช่ในห้องนี้
เริ่มแล้ว ครับในห้องนี้ ใช่ไหมครับพอปีสามก็เริ่มออกไป
ใช่ปีสองก็จะเริ่มไปละ
ข้างนอกปีสองเทอมสอง อืม
จะเริ่มไปละปีปีสองเทอมสองก็จะไปละ
ครับ ครับ
จะไปฝึกวิชาพื้นฐานการพยาบาลการช่วยเหลือคนไข้เบื้องต้น
ครับอืม
นะครับ ดูตั้งแต่ ว่าคนไข้มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างอันนี้ก็คือไปดูคนไข้จริงก่อนในปีแรกๆปีสองเริ่มต้น
อ่า อืม ที่นี่ไปที่ไหนครับโรงพยาบาลไหนอ่าครับ
ที่นี่มีไปไปไปที่หลายที่โรงพยาบาลเนาะเช่น
อืม ครับ
ใกล้ๆเราเลยก็คือโรงพยาบาลธัญบุรีแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโรงพยาบาลคลองหลวง
อ่า อ่า
แล้วก็ไกลอีกนิดนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลประชาธิปัตย์นะครับอีกทีนึงก็จะเป็นโรงพยาบาลสามโคกหรือไม่ก็
อ่าครับ เยอะเนี่ย
โรงพยาบาลราชวิถีสองตรงนี้ครับอ่า
พี่ อ๋อครับ
อันนี้เรากระจายว่าเป็นโรงพยาบาลแต่ละระดับมันจะมีคนไข้ที่มีโรคหรือมีความซ้ำซ้อนปัญหาสุขภาพไม่ไม่ไม่เท่ากัน
อา ใช่ไหมครับเออ
ต้องกระจายให้ให้นักศึกษาไปเรียนรู้
ได้เจอหลายๆเคสใช่ไหมครับ
ใช่มันจะทำให้เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์มากขึ้น
อืม โอ้นี่ดีมากๆแสดงว่านักศึกษาก็จะเวียนไปตามโรงอ่าโรงพยาบาลต่างๆ
ถูกต้องครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อืม
จะเวียนไปแต่ละที่ที่เขา
ครับ
อ่าต้องไปเจอไปเก็บเคสไปเก็บประสบการณ์อะไรบ้าง
อืม ครับผมปีปี
ตั้งแต่ระดับง่ายไปถึงยาก
อ๋อครับปีปีนี้นี่เรารับนักศึกษาเยอะไหมครับ
ปีนี้เรารับปีนี้เราปีถึงสองปีที่ผ่านมาเรารับภาษาเยอะนะครับก็คือตอนนี้เรารับถึงร้อยยี่สิบคนแล้วก็
ต่อรุ่น
บวกลบใช่บวกลบตอนนี้ก็คือท่านคณบดีให้เรารับได้เพิ่มอ่าบวกลบก็คือร้อยสามสิบ
อืม ไม่เกิน
ปีนี้ ไม่เกินนี้เพราะว่าเกินนี้ก็คือสภาการพยาบาลเราจะเราจะถูกกำหนดไว้ไม่ได้แล้วใช่ครับ
ครับ ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมดูดูบุคลากรด้วยสถานที่ต่างๆใช่ไหม
ใช่ด้วยบุคลากรจำนวนของอาจารย์
พยาบาลที่นี่จะรับ ที แคท รอบอะไรบ้างครับ
อ่าพยาบาลจะรับตั้งแต่ ที แคส สองขึ้นมาขึ้นไปครับก็
อ่าหนึ่งไม่มีเนาะรอบพอร์ตไม่มีอ่านะครับอ่า
ไม่มีไม่มีครับ ก็จะสองถึงสี่
สอง
ชื่อรัตนาวันจันยาดีนะคะ ชื่อเล่นกุ้งกิ้งค่ะ
ครับ
ชื่อภัทราพรน้อยแสงนะคะ ชื่อเล่นชื่อกอฟค่ะ
ครับ
ชื่อกัญญาวีวงศ์สังกัดนะคะ ชื่อเล่นแครอทค่ะ
สามคนเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลใช่ไหมครับปี
ปีสอง
ปีสองแล้วนะครับปีสองแล้วปีหนึ่งผ่านมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ปีหนึ่งก็ถือว่าเหมือนเป็น สำหรับหนูหนูมองว่าเป็นการปรับตัวมากกว่าค่ะเพราะว่าเหมือนอ่าเราปรับตัวจากม
อืม อืม
หกแล้วขึ้นมาปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างมันก็ต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะสำหรับเรื่องการเรียนนะคะหนูมองว่าถ้าเราตั้งใจแล้วก็พยายามจริงๆอ่านทบทวนดีๆอ่ะหนูคิดว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าอ่าหนูคิดว่าทุกคน ถ้าตัดสินใจที่จะมาเรียนพยาบาลแล้วอะค่ะมันก็ต้องแบบ อ่า ตั้งใจจริงๆอ่านจริงๆ
ครับ
ทบทวนจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อ่านนะก็คือไม่ได้จริงๆ
อืม เราสามคนถึงมาอยากเป็นพยาบาลอยากเรียนพยาบาลเพราะอะไร
รู้สึกอยากดูแล take care คนอื่นๆแบบคนไข้คนรอบตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
รักในการบริการ
ม
มันดูท้าทายดีค่ะใช่
อ๋อ ทำไมอะทำไม
หนูชอบแบบหนูความความรู้สึกหนูชอบอยู่ในกฎระเบียบอะค่ะใช่หนูชอบอะไรแบบนี้มันแบบเป็นแบบแผนดีค่ะ
เอามาสู้เหรอลูกหรือไงอ่า อ๋อ ชอบอยู่ในกฎระเบียบ
ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอต้องสั่งมาเลยหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้โอเคเลยเหรอโอ้โหแตกต่างกับพี่แฮนด์โดยสิ้นเชิงนะครับ
หนูชอบแบบแผนใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าก๊อฟล่ะอืม
สำหรับหนูหนูได้รับแรงบันดาลใจมาจาก
อืม
คุณอาค่ะเพราะว่าคุณอาหนูเป็นพยาบาล
ครับ อืม
และตอนเด็กๆเหมือนท่านแบบอันนี้คือความชอบส่วนตัวคือท่านพาเราไป
เออ
ไปเที่ยวไปโน่นไปนี่แล้วก็ไปเจอสถานที่ทำงานของคุณอาจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าชอบรู้สึกอยากอยากอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอโตขึ้นจริง
อยากป่วยเหรอยังไง
ไม่ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เหมือนไปดู
<laughs> อยากเป็นพยาบาลอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนม หกอะค่ะเราได้มีโอกาสที่จะเข้าไปศึกษาในโรงพยาบาลใน
ครับ อืม ครับ
ใช่ค่ะที่โรงเรียนส่งไปแล้วเรารู้สึกว่าเออเราค้นหาตัวเองได้
อืม ไปฝึกงานใช่ไหมอ่าครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เลยอยากที่จะมาเรียนพยาบาลค่ะ
อ่าเริ่มเห็นความหนักหน่วงของมันหรือยัง
ก็ปีสองเหมือนว่าเริ่มเข้าเกี่ยวกับวิชาชีพมากขึ้นค่ะ
อืม ครับ
มันก็เลยแบบมีความยากขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะว่าตอนปีหนึ่งเราก็เรียนเนื้อหาทั่วไปเหมือนมหกค่ะ
อืม อ่าก็เป็นวิชา Gen เอ็ดใช่ไหมทั่วไปอ่าอืม
ใช่แต่พอขึ้นมาปีสองเราได้ปฏิบัติจริงเราได้ลองทำจริงก็มีตื่นเต้นมือสั่นบ้างค่ะเวลาได้ทำใช่
อืม อืม เหรอ อย่างเงี้ยเจอน้องนี่เป็นไงเหรอ
ใช่ค่ะ มือสั่น
สั่นเลยเหรอจริงเหรอทำไมอ่ะเจาะน้องเนี่ยเหรอ
สั่นค่ะ
อันนี้ทำอะไรอุ้มเฉยๆไม่มีอะไรนี่เราจะเริ่มเจอคนจริงเมื่อไหร่
เทอมสองใช่ไหมคะเทอมสองค่ะก็จะ
ครับ เตรียมใจยัง
เริ่มเตรียมตั้งแต่เปิดเทอมหนึ่งมาแล้วค่ะ <laughs> ปีสองแล้วก็
เหรอ ครับ
เป็นพื้นฐานเข้าสู่การพยาบาลเบื้องต้นก็คือการประเมินสุขภาพของผู้ป่วยตั้งแต่หัวจรดเท้าหรือว่า
อ๋อโอเค
head to toe ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีพื้นฐานการ flushing ก็คือการทำความสะอาดอวัยวะเพศ
อืม
ใช่ค่ะทั้งเพศหญิงเพศชายแล้วก็จะมีการสวนปัสสาวะการใส่สายอาหารประมาณนี้ค่ะ
อืม
ถ้าถามว่าอันนี้คือตอนที่เราฝึกในห้องปฏิบัติอันนี้คือเป็นหุ่นใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม อืม ใช่ครับ
ถ้าเราได้เข้าขึ้นไปฝึกที่วอร์ดจริงๆก็คือเขาเป็นคนจริงๆเราก็ต้องแบบ
อืม
ระมัดระวังมากกว่านี้แบบ
อืม
รอบคอบมากกว่านี้ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นหุ่นอาจจะเตือนเราได้แต่ว่าถ้าเป็นคนจริงๆก็คือชีวิตเขาทั้งชีวิต
อืม โอ้โหอยากให้คำแนะนำอะไรในการเตรียมตัวที่จะสมัครเข้ามาเป็นนักศึกษาพยาบาลนะครับ
ศึกษาตัวเองดีๆอะค่ะว่าพร้อมที่จะมาเจอการพยาบาลจริงๆหรือเปล่ารักมันจริงๆหรือเปล่าใช่ค่ะเพราะว่า
อืม อืม อืม
มันหนักอยู่พอนิดนึงค่ะ
ถามว่าจุดเด่นของคณะพยาบาลที่นี่นะคะ
อืมนะครับต้อง
เราก็คงผลิตบัณฑิตเนาะสอดคล้องไปกับนโยบายของมหาวิทยาลัยที่เน้นในเรื่องของ นวัตกรรมนะคะ เราก็คงจะ พัฒนาบัณฑิตหรือผลิตบัณฑิตของเราเนี่ยด้วยผ่านกระบวนการของนวัตกรรม เพื่อการมีคุณภาพในเรื่องของการให้บริการ นะคะ แล้วก็การก้าวสู่ความเป็น ไปสู่สังคมในการที่จะดูแลให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปได้อย่างมีคุณภาพ นะคะ เพราะฉะนั้นที่เนี้ยเราก็จะเน้นในหลักสูตรก็ จะมีการสอดแทรกในเรื่องของ นวัตกรรมต่างๆเนาะส่วนใหญ่ก็จะไปเริ่ม ก็เริ่มประมาณตั้งแต่ปีสอง
ครับ
นะคะแล้วก็พอปีสองเนี่ยเขาเริ่มที่จะแค่ ค้นบทความอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับนวัตกรรมแต่พอปีสามปีสี่เนี่ยเขาต้อง สร้างหรือผลิตนวัตกรรมขึ้นมา
อืม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไป ผลักดันนะคะให้สอดคล้องกับนโยบายของมหาวิทยาลัยค่ะ